สวัสดีครับผมมอสนะครับ คือตอนนี้เว้ยเนี่ย เที่ยงคืน 1 นาทีอีกสักพักก็2 นาทีแล้ว หิวมาก คนในบ้านนอนหลับกันหมดแล้วไม่น่ารู้เรื่องอะไรแล้ว แล้วแบบร้านอาหารก็ปิดเว้ย ร้านอาหารปิด แบบปิดหมดสั่งอะไรไม่ได้เลย กูสั่งไม่เป็น แล้วอาหารของผม มื้อนี้เนาะเนี่ย มาม่าครับมาม่าสูตรเดิมครับสูตรเดิมมาม่ากับน้ำพริก เพิ่มมาอีก มีไข่ด้วยหาก่อนนะ ไข่จ๋าไข่อ๋อเจอแล้ว เหม็น ไป เพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลานี่หม้อเอกอเนกประสงค์ ใส่อะไรดีวะเนาะ คนทำอะไรก่อนดีวะใส่มาม่าใส่ไข่ก่อน หรือว่าใส่น้ำก่อนวะ มาม่าก่อนแหละมาม่า มีอะไรกระเด็นไป อร่อยเลย ทุกคนเห็นไอ้ด้านในอย่างนี้ปะไอ้ที่มันเป็นเศษเว้ยโคตรอร่อย กินเปล่าๆโคตรอร่อยเลย เอาลูก กูเคี้ยวนานจังวะ ดูปังนะ อร่อยสัส ไป ไออันที่มันกิน ไม่ได้ก็ ใส่ไป กินเยอะแม่งเค็ม แต่อร่อย นะ หมูเสียบเอ้ยใส่นี่ก่อน น้ำ หนักโคตร ผมจะใส่ในปริมาณที่มันพอดีกับมาม่าเนาะ ลำบากจังวะ เดี๋ยวบอกเลื่อนกล้องขึ้นให้มันสูงๆ เรียบร้อยครับไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเอาใหม่ ล็อก เว้ยมันไม่เห็นหัว ปรับเป็นแบบเดิมดีกว่า มันสูงเหมือนเดิมปะวะเดี๋ยวนะใจเย็นทุกคน ไม่ใช่แบบมึงรีบกดออกกันอะ เหมือนเดิมเปะวะ ใส่น้ำเสร็จแล้วก็เสียบ สายครับตรงก้นมันอะเห็นไหมเห็นปะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เสียบเข้าไปเลย ทำไมเสียบไม่เข้าวะ เออนี่ไง ช็อตเปล่าวะ เห็นไฟแดงขึ้นยังขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค เออใส่ไข่ด้วยดีกว่าลืมโทษ แหมไข่เหม็นๆ โคตรเหม็นเลย เอาแล้วไงเลอะละ นะ ไม่มีทิชชู่ครับเดี๋ยวไปหาทิชชู่ก่อนแป๊บนึง เจอละ เว้ย เฮ้ยมาม่าเดือดแล้วเนี่ยพอดีเลย เช็ดครับเช็ด ทำเลอะก็ต้องเช็ด ไม่น่าตอกแรงเลยตอกไข่สดๆ เออ วิ หนึ่ง เอาแล้วไง ชิบหายไข่ไหม้ เอาแล้วไข่แดงแตกแล้ว โอเคครับไม่ต้อง กินกับไข่แดงไอ้นี่ละ ไม่ต้องกินกับไข่แดงเยิ้มๆละ เอาแบบโคเลเลย สภาพครับ ทุกคนดูสภาพ ทุกคนดู โคตรน่ากิน ตรงไหนวะ นะ น่ากินจังเลย รอ ทุกคนจะรอมาม่าสุก เป็นเพื่อนผมไหม มานานนะ งั้นเดี๋ยวผมเร่งคลิปไปตอนที่มาม่ามันสุกแล้วกันโอเคนะบ๊ายบายเอ้ยยังไม่ละยังไม่บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้มาม่าผมอะเริ่มสุกละน่ะ กูจะเอาให้กล้องดูยังไงเนี่ย อ่ะเห็นไหม ใกล้สุกละ สุกประมาณหนึ่ง ใช้คำนี้ดีกว่า ใส่ผงอ่ะ จัดไปครับมาม่า ใส่ไปเลย โรคไตไม่ถามหาก็บุญแล้วดูทรงนะใส่เยอะขนาดนี้ น้ำพริก แกะไม่ออก เฮ้ยมันไม่ออกจริง แกะด้านนี้ ร้อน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  ทุกคนได้ยินเสียงเดือดปะ <laughs> มันเดือดใส่มือมันนะ ต้องเปลี่ยนมือจับอีกแล้ว โอ้โหควัน ในกล้องยังเห็นอะ กินตอนไหนดีเนี่ย ถอดปลั๊กออก ถอดออกก่อน ผมจะไม่ถ่ายให้แบบผมกินหมดนะ กินคำหนึ่งอะแล้วรอจบคลิปอะ รอแม่งหายเดือดด้วยเนี่ยอันนี้ถอดปลั๊กออกแล้วนะ ยังเดือดอะ ให้ดูไม่ได้มากเดี๋ยวแม่งล้ม กูทำอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยควันเริ่มหายละ คนก็หิวคลิปก็ต้องถ่าย สุดยอดครับ ทุกคนว่ามันหายเดือดยัง แม่งยังมีควันอยู่แม่งยังมีควันอยู่เมื่อกี้ หายแล้วหายแล้ว หายตรงไหนวะ กูว่ากูกินคำนี้ไปกูปากร่วงแน่นอนเลย มาม่ายามดึก ไอ้เหี้ยสเปด ร้อนๆนะ แน่แน่ กูกินดีไหมจะปากลวกไหม ไป3 2 1 ร้อน กูพยายามขำนะกูขำไม่ออกเลย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้มันขึ้นว่าแบบทั้งหมดอะทั้งหมด นั่นแหละ ไปเดี๋ยวผมไปกินต่อแล้ว บ๊ายบาย